สวัสดีครับพี่น้องยุทธ นครพนมครับ มื้อนี้ก็สิไปเที่ยวทะเลนะครับเนาะ หลังเลิกงานยามแลงๆครับ ทุ่มกว่าๆนะครับเนาะ สิ 2 ทุ่มแล้วครับ มื้อนี้ก็สิพากันไปพักผ่อนครับ นั่งเล่นริมทะเลนะครับเนาะ กับทีมงานแรงงานไทยในอิสราเอลเฮาครับ กับน้องครับ หมู่ครับ ไทบ้านเดียวกันครับ ขี่รถจักรยานไปนะครับเนาะ คุยกันไปนำในทางครับ ก็ไปรับอากาศเย็นๆนะครับเนาะ ริมทะเล ขี่รถตากลมไปครับ มื้อนี้อากาศมันร้อนแฮงนะครับเนาะพี่น้อง อากาศมันเกือบ 50 องศาครับ 46 องศาครับ ก็จะพากันขี่รถไปเล่นทะเลนะครับเนาะ ตากลมเล่น ไปกินข้าวกินน้ำอยู่ริมทะเลครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ในถนนหนทางนะครับเนาะ พี่น้องประเทศอิสราเอลเพิ่นก็มานั่งเล่น นั่งเล่นย่างเล่นริมถนนนะครับเนาะ กลางคืนบ้านเพิ่นสิบ่ค่อยมีถนน สิบ่ค่อยมีรถแล่นในถนนนะครับ เพราะว่าสิเป็นเวลาออกกำลังกาย เป็นเวลาพักผ่อนนะครับเนาะ สิบ่ค่อยมีคนทำงานนะครับ สิบ่ค่อยมีรถแล่นนะครับเนาะ บ้านเพิ่นนี่สิอัธยาศัยดีครับ เห็นคนไทยแล้วก็สิทักทายนะครับเนาะ ถามไปไสมาไสนะครับเนาะ Hi Hello เพิ่นว่า ชาโลมนะครับเนาะ สวัสดี เพิ่นเห็นกันนะครับ บ่ว่าเห็นประเทศใด เห็นบ้านใด เพิ่นก็สิทักทายครับ เป็นคนบ่หยิ่งนะครับเนาะ อัธยาศัยดี บ้านนี้ ยิ้มไหว้ทักทายกันนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา ก็พากันไปสี่คนครับ มีบ่าวน้ำคนมักม่วน บ่าวปานะครับเนาะ บ่าวน็อต สามคนนครพนมครับ อีกคนหนึ่งบ่าวน็อตจักราช คนโคราชครับ น้องใหม่มาอยู่นำในฟาร์มนะครับเนาะ ตอนนี้ก็พากันกำลังขี่จักรยานไปครับ จักรยานไฟฟ้านะครับเนาะ พากันซื้อคนละคัน เพื่อความสะดวกสบายนะครับเนาะ ในการเอาไปซื้อของ ไปซื้อกับข้าว ไปหาอยู่หากินนะครับเนาะ หาปูหาปลา แล้วก็เอาไว้ไปปั่นเล่นรับลมชมวิวนะครับเนาะ ตอนนี้ก็มาฮอดสวนนั่งเล่นสวนย่างเล่นนะครับเนาะ ก็มีพี่น้องแรงงานไทยเฮา พี่น้องอิสราเอล นั่งเล่นนั่งกินข้าวริมทางครับ ตามทางไปเรื่อยๆนะครับ กว่าสิฮอดทะเล นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สวนนั่งเล่นนะครับ แล้วก็สวนนั่งเล่น ก่อน ฮอดทะเลก็สิมีสวนสัตว์ครับ ในประเทศอิสราเอลเพิ่นสถานที่พักผ่อนหลายนะครับเนาะ เพราะว่าฝรั่งเพิ่นมักพักผ่อนเพิ่นมัก ปิกนิก เวลานอนเพิ่นสิน้อยนะครับ เพิ่นบ่ค่อยนอนหลาย ทำงานทำงานแล้วก็ผ่อนคลาย ผ่อนคลายแล้วก็นอนพัก ฝรั่งเพิ่นสิบ่นิยมนอน เกิน5 ชั่วโมงนะครับเนาะมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งเพิ่นนอนแค่5 ชั่วโมงครับฝรั่ง เพิ่นสิเน้นงานกับพักผ่อนนะครับ ผู้เฒ่าผู้หนุ่มผู้สาวนะครับ ผู้หนุ่ม ก็สิมาย่างเล่นกันเป็นคู่ๆลูกเต้าก็สิมาพาผู้เฒ่าย่างเล่นนะครับ พาพ่อแม่มาย่างเล่น อยู่สวนนั่งเล่นนะครับ นี่ครับ พากันนั่งกินข้าวพากัน พาลูกพาเต้ามาปิกนิก เต้นรำร้องเพลงนะครับหลังเลิกงาน ก็จะมีโต๊ะ วางไปตามจุดต่างๆ ในสวนนั่งเล่นในสวนเดินเล่นนะครับเนาะ สามารถพาครอบครัวมานั่งกินข้าวได้มา เปิดเพลงมาจัดปาร์ตี้ได้นะครับเนาะแต่ละจุด เพราะว่าบ้านเพิ่นบ่ค่อยมีการทะเลาะวิวาทครับ สิมีกล้องติดทุกมุมทุกจุดนะครับเนาะ ครับ เด็กเล็กเด็กน้อยผู้ชายผู้หญิงมันก็มาเดินเล่นกันปลอดภัยนะครับ เพราะกฎหมายบ้านเพิ่นนี่แข็งแกร่ง คุ้มครองเด็กและสตรี นะครับคุ้มครองประชาชนคนเดิน เท้านะครับเนาะ ขนาด ปั่นจักรยานนี่ก็ต้องจอดให้คนย่างนะครับนะ ทางม้าลายนี่บ่มีสัญญาณไฟก็อย่า คนย่างข้าม หรือบ่มีทางม้าลายก็อย่ารถแล่นมาอย่างแรงอย่างไกลนี่ก็ต้องจอด นะครับ กฎหมายบ้านเพิ่น ที่ว่าคุ้มครองคนเดินคุ้มครองคนนะครับ สำหรับเครื่องจักรกลนี่ถือว่ามีความผิดร้ายแรงถ้าไปชนคน ย่างนี่นะครับ กฎหมายเพิ่นสิบ่ให้ขับรถตลอดชีวิตกับถ้าชนคนย่าง แล้วก็สิจำคุกนะครับเนาะ หลายสิบปีโดยบ่มีลดโทษครับ นี่คือกฎหมายบ้านเพิ่นนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงปากทางแล้วนะครับ ปลายทางสิฮอดทะเลแล้วครับ ฮอดกำแพงไอ้กั้นทรายแล้วนะครับ ฮอดสวนนั่งเล่นและริมทะเล เว้านัวหัวม่วนกันมาครับ คุยกันหยอกกันมา ตามอัธยาศัยนะครับ ของแรงงานไทยเฮาพี่น้องบ้านเดียวกัน มาคุยมาเว้ามาม่วนกันนะครับ ชวนกันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำใส่ท้ายรถมา กินข้าวกินน้ำ ร่วมปลากินปลาร่วมปิ้งกันยามแลงครับ หลังเลิกงาน พักผ่อนผ่อนคลายนะครับเนี่ย เพิ่นก็มีศาลาซุ้มนั่งเล่น อันนี้ก็เป็นสวนสัตว์ครับ สวนสัตว์ก็ชมฟรีนะครับเนาะ สวนกวาง สวนสัตว์นี่เลี้ยงกวางครับ มีอยู่ประมาณห้าหกคอกนี่แหละครับ ก่อนฮอดทะเลนะครับเนาะ ก็สิมีทุ่งหญ้าสีเขียว ให้นั่งเล่นพักผ่อนครับ กินข้าว ตกเบ็ดนะครับเนาะ อยู่ข้างทางในขวานี่ก็จะเป็นคลองตกเบ็ดครับ บ่ให้คนมาตกเบ็ดได้แล้วครับเนาะ เอาของมากินได้ ทำกับข้าวมากินได้นะครับ แต่บ่ให้ดังไฟนะครับเนาะ มันจะมีเตือนอยู่บ่ให้ดังไฟนะครับ ให้แต่นำอาหารสำเร็จรูปมากินได้ น้ำดื่มเครื่องดื่มมากินได้นะครับ แต่บ่ให้ดังไฟครับ มันเป็นมลพิษนะครับเนาะ รบกวนผู้อื่นนะครับเนาะ เพิ่นก็เลยบ่ให้ดังไฟเนาะครับ ครับ ฮอดปลายทางแล้วพี่น้อง ฮอดทะเลแล้วตอนนี้ครับ มาฮอดทะเลแล้วก็ <laughs> คุยกัน อัดคลิปนะครับเนาะ ให้พี่น้อง FC เฮาได้ดูได้ชม วิวริมทะเลครับ เปิดเพลงฟังม่วนๆ คนนะ บ่าวน้ำคนมักม่วนก็ได้ ว่าจะได้ยินเสียงเพลง เชิญแล้วได้ลาวก็ได้นะครับเนาะ เตรียมน้ำเตรียมอาหารเตรียมเครื่องดื่มมากิน ชุมนุมกันเล็กน้อยครับ พอม่วนพอซื่นนะครับเนาะ พอได้ผ่อนคลายหลังเลิกงาน พอนอนหลับ กินข้าวแซ่บพี่น้องเอ้ย นะครับ แล้วก็ได้ถ่ายวิดีโอนะครับเนาะ ไว้ให้พี่น้อง FC เฮาได้ดูได้ชมนะครับเนาะ ว่าอิสราเอลก็มีที่พักผ่อน มีที่ผ่อนคลายอยู่ครับ บ่ได้ตึงเครียดในการสู้รบพอปานใดนะครับเนาะ หลังจากการสู้รบมันก็เซาตึงเครียด แล้วก็หลังเลิกงานนะครับ ม่วนเลยครับ เปิดเพลงเต้น พี่น้องอิสราเอลกายไปกายมาก็เต้นนำครับ <laughs> มันถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเนาะ การปาร์ตี้กินอาหารเครื่องดื่มของประเทศฝรั่ง บ่เป็นเรื่องแปลกครับ ม่วนซื่นโฮแซวกันนะครับเนาะ ไปตามภาษาคนไกลบ้านละพี่น้องเอ้ย นอนอยู่ห้องหลายกะบ่ไหวนะครับ ปวดหลังปวดแอว เลิกงานมานอน เลิกงานมานอนก็บ่ไหวครับ ก็ต้องไปรีแลกซ์ผ่อนคลายในทางนอกนะครับเนาะ เปิดหูเปิดตานะครับเนาะ กายชุ่มชื่น ใจชุ่มชื่น เฮาเฮ็ดงานก็ชุ่มชื่นครับ บ่เมื่อยปานใดนะครับเนาะ แต่ตึงเครียดตลอดเวลาหลายมันก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย หาแนวผ่อนคลาย หาแนวระบายเจ้าของแน่นะครับเนาะ ชนครับ บ่าวน้ำกับบ่าวยุทธ นครพนมนะครับ คนนครบ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ย ตำบลดงขวางนะครับเนาะ ตอนยังน้อยก็เล่นนำกัน ใหญ่มาก็ได้มาทำงานนำกัน เนี่ยครับ ดวงชะตามันสมพงษ์กันแล้วนะครับเนาะ บ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ก็เอามาเฮ็ดงานนำกันครับ คุยกันเว้านัวหัวม่วนกันนะครับเนาะ พอกินข้าวแซ่บนอนหลับ มาอิสราเอลก็ม่วนซื่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ลำบากปานใดครับ ก็พอมีอยู่มีกิน พอได้อยู่ได้กิน พอได้ส่งเงินส่งคำกลับบ้านอยู่ครับ เฮาก็สิไปตึงเครียดตามกาลตามเวลาบ่ได้ดอกครับ เฮาต้องปล่อยให้เวลาไปเรื่อยๆครับ ถึงเวลาทำงานเฮาก็ทำ ถึงเวลาพักผ่อนเฮาก็พักผ่อนแหละครับเนาะ ก็หารีแลกซ์แน่นะครับเนาะ ออกนอกแคมป์นอกห้องแน่ ไปม่วนไปซื่นนะครับ ไปรู้จักผู้คน ไปเปิดหูเปิดตาข้างนอกแน่ครับ ก็อยู่ในขอบเขต บ่ต้องลื่นล้นนะครับเนาะ ถ้าเฮาลื่นล้นไปมันก็ มันก็สิบ่มีความสุขครับพี่น้องนะครับเนาะ บ่าวน้ำลาวมักม่วนนะพี่น้องเอ้ย เปิดเพลงเนี่ยพอได้แล้วก็เต้นเลยแหละพี่น้อง <laughs> บรรยากาศดนตรีเสียงเพลงก็ให้พี่น้องฟังบ่ได้ครับเนาะครับ ติดลิขสิทธิ์ ก็ได้ให้แต่เว้าให้พี่น้องฟังนะครับ ว่ามันม่วนมันซื่นนะครับ เบิ่งวิวเบิ่งบรรยากาศครับ เบิ่งฟืนเบิ่งไฟนะครับ ริมทะเลนะครับ คลื่นลมซัดมาเย็นสบายพี่น้องเอ้ยนะครับเนาะ ออนซอน ก็แม่นว่าถึกวันหยุดก็พากันนอนครับ แจ้งจั่งมานะครับ บ้านเพิ่นพากันย่างจนแจ้งพุ้นเลยพี่น้อง ย่างจน 6 โมงเช้านะครับเนาะ เพิ่นย่างออกกำลังกาย บางคนเพิ่นก็เอาสาดเอาผ้าห่มไปปูนอนอยู่ริมทะเล มันฮ้อนแฮง ใกล้สิแจ้งเพิ่นจึงเมือนะครับ ครอบครัวเพิ่นพาลูกพาหลานพาพี่น้องลุงป้าน้าอามานะครับ <laughs> ฝรั่งเพิ่นก็ทักทาย เพิ่นก็เบิ่ง ไทยแลนด์คือม่วนแท้นะครับเนาะ ยินดี ยินดี เพิ่นว่า ยมโตบ ยมโตบ มื้อนี้ดี เพิ่นว่านะครับ เพิ่นก็พากันย่างกันออกกำลังกายนะครับ ไปมา ม่วนซื่นโฮเซลพี่น้องเอ้ยนะครับ ได้ม่วนทั้งเฮา ได้ม่วนทั้ง <laughs> ฝรั่งอิสราเอลนะครับเนาะ เต้นอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย บ่าวน้ำ ลำคนมักม่วน เอ้า เกี้ยวหมุนนะครับ <laughs> กินแล้วม่วน ไปอยู่ไสก็มีความสุขพี่น้องเอ้ย กินแล้วมีปัญหา ไปอยู่ไสมันก็บ่มีความสุขครับ บ่มีไผอยากคบเนาะครับเนาะ <laughs> แม่นบ่พี่น้อง อยู่นครพนมเว้าถืกบ่ เว้าถืกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นว่าความสุขบ่มีขาย อยากได้ทำเอาเอง พี่น้องเอ้ย ความม่วนซื่นบ่มีขายคือกัน บ่าวน้ำลาวว่า อยากได้ก็เฮ็ดเอาเองเนาะครับเนาะ อยู่นครพนมกินน้ำโค้กครับ บ่าวปา บ่าวน้ำ บ่าวน็อต กินเครื่องดื่มตราช้างครับ <laughs> มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นย่างกายไปกายมาก็ โอ้ ไทยแลนด์ม่วนแท้นะครับเนาะ โบกมือทักทายนะครับ <laughs> บรรยากาศดีครับพี่น้อง อากาศก็ดี ลมก็เย็นนะครับเนาะ บ่เฮ็ดให้อากาศร้อนนะครับ อยู่ในห้องนี่ โอ้ย อนเป็นฮ้อนเลยครับพี่น้องเอ้ย